สตาร์ทการลงทุนใน TFEX รู้จัก TFEX แบบง่ายๆ ฉบับมือใหม่ มาพร้อมกับ 3 จุดเด่น คือ 1. ใช้เงินน้อยกว่าการเทรดสินค้าจริง 2. ทำกำไรได้ทั้งตลาดขาขึ้นและตลาดขาลง 3. เป็นเครื่องมือป้องกันความเสี่ยง TFEX คือตลาดที่ซื้อขายสัญญาสินค้าล่วงหน้า สัญญาที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือ Futures ซึ่งไม่ต้องส่งสินค้าให้กันจริง ๆ แต่ใช้ราคาสินค้ามาอ้างอิงเพื่อทำกำไร เหมือนกับการจองซื้อสินค้าและค่อยมาคิดกำไรขาดทุนในภายหลัง ตามส่วนต่างของราคาสินค้านั้นๆ ภายในช่วงเวลาที่กำหนด ซึ่งกลุ่มสินค้าหลักในตลาด TFEX คือ 1. หุ้นและดัชนี ซึ่งมีหุ้นรายตัวให้เทรดในฟิวเจอร์มากกว่า100ตัว หรือจะเป็นดัชนี SET 50 ที่เป็นตัวแทนภาพรวมตลาดการลงทุนไทย 2. ทองคำและ silver ที่มีทั้งความบริสุทธิ์ตามมาตรฐานต่างประเทศ และมาตรฐานทองคำแท่งของไทย 3. สินค้าฮอตฮิตอย่างค่าเงิน ก็มีให้เทรดได้ทั้งค่าเงินดอลลาร์ ค่าเงินเยน และค่าเงินยูโร และสุดท้าย 4. สินค้าเกษตร อย่างยางพารา ที่อ้างอิงราคายางแผ่นรมควันชั้น 3 ของประเทศญี่ปุ่น หากต้องการติดตามข่าวสารความรู้ดีๆ กดติดตามแฟนเพจ TFEX Station ไว้ได้เลย